สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของวัลยาแอนนี่อีกครั้งนะคะ และในคลิปนี้นะคะเราก็มาพบกับคลิปสินค้าที่ขายอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงจานทรงสี่เหลี่ยมเมลามีนค่ะ ซึ่งก็คือตัวนี้นี่เองนะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าหากว่าจะมีเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กสักนิดนึง พอดีว่าฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ และยังคงมีน้ำฝนตกลงมาที่ตรงหลังคาอยู่นะคะเอาละค่ะ มาดูรายละเอียดของจานเมลามีนกันดีกว่านะคะ จานตัวนี้นะคะผลิตจากวัสดุเมลามีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีความทนทาน ไม่แตกหักง่าย สามารถใส่อาหารที่มีความร้อนสูงถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสได้นะคะ และที่สำคัญนะคะยังปลอดภัยได้มาตรฐานสำหรับจานที่เอาไว้ใช้สำหรับใส่อาหารด้วยค่ะ จานรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด สี่ ขนาดด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากตัวนี้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าไซส์เก้านะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไซส์สิบเอ็ด ก็คือตัวรองนี่แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตัวรองใหญ่นะคะก็คือไซส์สิบสาม ใหญ่ที่สุดเราเรียกว่าไซส์สิบห้านะคะ ซึ่งในแต่ละเบอร์เนี่ยนะคะ ก็จะมีความเหมาะกับการจัดเมนูอาหารที่ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแม่ค้าจะจัดเมนูอะไรลงไปในจานบ้างนะคะ มาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่นะคะจานไซส์เก้านะคะ คือเขาเป็นไซส์ที่ค่อนข้างเล็กอะนะคะ ไซส์เก้าเนี่ยนะคะ เหมาะกับการใส่อาหารจำพวกเมนูทานเล่นค่ะ เป็นอาหารจานเล็กนะคะ ดูสิคะเล็กๆกำลังดีเนาะ หรือถ้าท่านใดซื้อเอาไว้ใช้ในบ้านนะคะ ก็เหมาะกับพวกเมนูจานผัดนะคะ อย่างเช่นผัดผักอะไรแบบนี้นะคะ ที่แบบเป็นกับข้าวเอาไว้ทาน หนึ่งถึงสอง คนประมาณนี้ค่ะ หรือจะใส่พวกเมนูสลัดโลก็ได้นะคะ เป็นจานเล็กๆนะ จานเบอร์เก้าเนี่ยนะคะ ก็เป็นจานที่เมื่อวัดจากขอบหนึ่งถึงอีกขอบหนึ่งนะคะ ความยาวอยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นจานเบอร์สิบเอ็ดค่ะจานเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยนะคะ ก็มีความยาวนะคะ ตั้งแต่ขอบหนึ่งถึงอีกขอบหนึ่งนะคะ ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นจานแบบกลางๆนะ ในความคิดของแม่ค้านะคะ ก็น่าจะเอามาใส่พวกเมนูที่แบบ คือมันต้องขึ้นอยู่กับการจัดจานด้วยเนาะ แต่ในความคิดของแม่ค้าก็น่าจะเป็นเมนูที่แบบหนักพอสมควร หมายถึงอาหารที่แบบทานหนักพอสมควรนะคะ ให้ทายค่ะว่าเมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไรค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็เป็นเมนูมังสวิรัตินะคะ ชื่อเมนูก็คือลาบปลากระพงกรอบค่ะ เปรียบเทียบเมนูจานไซส์เก้าแล้วก็ไซส์สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นไซส์สิบสามแล้วค่ะอ่ะ มาดูกันรายละเอียดของไซส์สิบสามนะคะ ก็คือความยาวจากฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยาวทั้งหมด สิบสาม นิ้วด้วยกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นขนาดรองใหญ่ก็คือใหญ่เป็นอันดับสองนะคะ ไซส์นี้นะคะแม่ค้าเคยนำมาทำเป็นวิดีโอแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นวิดีโอคลิปเมนูผักย่างสมุนไพรค่ะ ใครสนใจอยากติดตามวิธีการทำเมนูผักย่างสมุนไพรนะคะ ก็ไปดูที่คลิปได้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะแม่ค้าก็มาจัดจานเมนูใหม่ให้ดูเหมือนกันค่ะ ไปดูกันดีกว่า อันนี้เป็นเมนูอะไรเอ่ย ตอร์ติย่าผักโขมอบชีสค่ะ คือสำหรับตัวแม่ค้าเองนะ แม่ค้าถือว่าจานไซส์นี้เนี่ยเป็นเมนูแบบเล่นใหญ่นิดนึงเลยอะค่ะ สร้างความอลังการให้กับโต๊ะอาหารนะคะ ไซส์สิบสามนิ้วนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะก็เป็นเบอร์สิบห้าค่ะ เบอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เบอร์สิบห้านะคะ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโต๊ะอาหารได้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าก็จะมาจัดเมนูจานปลาค่ะ คือตัวนี้มันเหมาะมากเลยที่จะแบบเอาปลาทอดตัวใหญ่ๆวางลงไปนะคะ ทำให้เป็นไฮไลท์ของโต๊ะอาหารได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ คือมันจานใหญ่มากมันยกขึ้นมาไม่ได้ <laughs> อ่ะ มาดูกัน ทุกคนไกลหน่อยนะ เดี๋ยวแบบตอนตัดต่อจะ เออครอปให้ดูนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะกว่านี้นะกว่าจานขยื่นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าไซส์สิบห้านะคะ เป็นไซส์ที่เอาไว้ใส่เมนูจานไฮไลท์ของโต๊ะเลยนะคะ ดูเมนูกันไปแล้วนะคะ ว่าแต่ละไซส์เนี่ยใช้ใส่เมนูอะไรกันไปได้บ้างนะคะ ทีนี้ก็มาถึงในส่วนของรายละเอียดของจานแต่ละไซส์กันค่ะ ว่ากว้างยาวสูงแค่ไหนนะคะ มาที่ตัวแรกนะคะ จานไซส์เก้านะคะ มีขนาดความกว้างนะคะ ห้า นิ้ว เจ็ด หุน ยาว เก้า นิ้ว สูง เจ็ด หุนครึ่ง น้ำหนัก หนึ่ง ใบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ไซส์สิบเอ็ด ค่ะ มีความกว้าง เจ็ด นิ้ว สาม หุน ยาวทั้งหมด สิบเอ็ด นิ้ว สูง หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง กระเบียด น้ำหนัก หนึ่ง ใบ หนัก สองร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะไซส์สิบสาม ค่ะ ไซส์สิบสาม มีความกว้าง แปด นิ้ว หก หุนครึ่ง ยาวทั้งหมด สิบสาม นิ้ว สูง หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง กระเบียด และต่อใบนะคะ มีน้ำหนัก สี่ร้อย กรัมค่ะ สุดท้ายนะคะ ตัวที่ใหญ่ที่สุดของเราก็คือไซส์สิบห้า นะคะ มีขนาดความกว้าง สิบ นิ้ว หนึ่ง หุน ยาว สิบห้า นิ้ว สูง หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง กระเบียด และหนักใบละ ห้าร้อยห้าสิบห้า กรัมค่ะ จานใบหนึ่งหนักครึ่งกิโล จานรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสีขาว สีดำ สีชมพูอ่อน แล้วก็สีฟ้าอ่อนนะคะ ในตอนนี้นะคะ วันที่แม่ค้ากำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยนะคะ แม่ค้านำมาจำหน่ายแค่สีขาวสีเดียวนะคะ ซึ่งนำมาสต็อกเอาไว้อยู่ที่บ้านแม่ค้านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้สีดำ สีชมพูอ่อน หรือว่าสีฟ้าอ่อนนะคะ สามารถที่จะสั่งแม่ค้าได้นะคะ แต่เป็นลักษณะของการ pre-order เอาไว้ก่อนค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ แม่ค้าสั่งเข้าไปที่โรงงานนะคะ อีกไม่กี่วันเขาก็จะมาส่งให้ถึงบ้านแม่ค้าแล้วนะคะ แล้วก็แม่ค้าก็จะทำการจัดส่งไปให้กับคุณลูกค้าเองค่ะ มาถึงหัวข้อของเรื่องควรระวังในการใช้งานจานรุ่นนี้นะคะ จานรุ่นนี้นะคะ ผลิตจากวัสดุเมลามีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีคุณภาพนะคะ มีความแข็งแรงทนทานต่อการตกกระแทกนะคะ คือเขาจะไม่บิ่นง่ายเหมือนกับพวกจานเซรามิกนะคะ แต่ว่านะคะก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาลงไปปากับพื้นนะคะ มันก็แตกได้เหมือนกันนะคะ แต่เขาก็ยังอดทนค่ะ บางทีแม่ค้าทำตกไปแรงๆนะคะ มันก็ไม่แตกเหมือนกันนะอ่ะแต่ยังไงก็คือให้เราระมัดระวังในการใช้งานเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ วัสดุเมลามีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ มีความปลอดภัยในการใส่อาหารร้อนนะคะ ซึ่งอาหารร้อนเนี่ยก็ขอให้มีอุณหภูมิอยู่ในช่วงไม่เกิน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งตัววัสดุเมลามีนเนี่ยเขายังคงสภาพดั้งเดิมอยู่ แล้วก็ยังปลอดภัยสำหรับการรับประทานอาหารอยู่นะคะ ข้อควรระวังที่สุดก็คือไม่นำจานตัวนี้นะคะ ไปใช้กับอุปกรณ์ในการประกอบอาหารที่ให้ความร้อนทุกชนิดค่ะ นั่นก็คือไม่เอาไปใช้ในไมโครเวฟ ในเตาอบ ในหม้ออบลมร้อน ในหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือว่าใช้ในซึ้งนึ่งนะคะ คืออุณหภูมิเขาจะมากกว่า หนึ่งร้อย องศาเนี่ยนะคะ ตัววัสดุเมลามีนเนี่ยก็จะอดทนความร้อนได้ไม่สูงมาก ยังไงก็ขอตรงนี้เอาไว้นิดหนึ่งเนาะ เรื่องต่อไปนะคะ วัสดุเมลามีนอันนี้นี่นะคะ คือจานรุ่นนี้เขาทำออกมาในลักษณะเงาวาวนะคะซึ่งผิวของเขามีความมันวาวสวยงามนะคะ วิธีการรักษาให้จานได้มีความเงางาม ใช้ได้นานๆ แล้วก็สวยนานๆนะคะ นั่นก็คือเวลาล้างค่ะ เวลาล้างนะคะ เราใช้น้ำยาล้างจานตามปกติได้เลยนะคะ เพียงแต่ขออย่างเดียวเลย ก็คือไม่ใช้วัสดุในการขัดที่ค่อนข้างจะคมนิดหนึ่ง อย่างเช่น ฝอยเขียว ฝอยสเตนเลสนะคะ สองตัวนี้เนี่ยถ้ายิ่งขัดแรงนะคะ ความเงางามของตัวพื้นผิวนะคะเขาจะทำให้เกิดรอยนะคะ แล้วมันก็จะดูเหมือนกับแบบจานมีรอยอะเนาะ ก็หลีกเลี่ยงการใช้ฝอยเขียวแล้วก็ฝอยสเตนเลสในการล้างจานด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถนำไปใช้ในเครื่องล้างจานได้นะคะ ที่ ต้องมีที่ด้วยนะ ที่มีการใช้อุณหภูมิของน้ำเนี่ยสูงไม่เกิน หนึ่งร้อย องศานะคะ เข้าเครื่องล้างจานได้ค่ะ และถ้าใครต้องการจะนำจานไปฆ่าเชื้อในเครื่องอบฆ่าเชื้อ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอเพียงอย่างเดียวเหมือนกันว่าการอบฆ่าเชื้อในเครื่องนั้นเนี่ยอุณหภูมิจะต้องไม่สูงเกิน หนึ่งร้อย องศาค่ะ เอาละค่ะ จบแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับสินค้าใหม่ของที่ร้านในวันนี้นะคะ จานตัวนี้นะคะ แม่ค้าก็หวังว่าจะ happy กับการใช้งานนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยทรงของเขาค่อนข้างที่จะ modern มากๆ เวลานำไปใส่จานอาหารที่แบบเป็นเมนูพิเศษพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ คือโต๊ะอาหารของเราจะน่าทานมากๆเลย ร้านอาหารโรงแรมนะคะ การจัด catering ต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะนำสไตล์ที่หรูหรามาให้กับอาหารนะคะ ทำให้พวกเราอยากทานอาหารมากขึ้นนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ค่ะ ท่านใดสะดวก e-marketplace นะคะ ก็ไปซื้อกันได้ที่ Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ แม่ค้าเปิดร้านอยู่ในชื่อร้านวัลยาแอนนี่นะคะ ซึ่งก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ รองรับการชำระเงินนะคะ ทั้งบัตรเครดิต Wallet นะคะ แล้วก็การโอนเงินต่างๆ รวมไปถึงเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ และสำหรับท่านที่สะดวกสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง Facebook นะคะ แม่ค้าก็มี Facebook Fanpage นะคะ ที่ชื่อว่า Easy Vegan Dish เมนูอาหารวีแกนง่ายๆทำได้เองที่บ้านนะคะ สามารถที่จะกดเข้าไปที่ Inbox นะคะ Message พูดคุยกับทางแม่ค้าได้เลย และสุดท้ายนะคะ แม่ค้าก็มี ไลน์ Official ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับท่านที่สะดวกสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง ไลน์ นะคะ รวมไปถึงท่านใดที่อยากจะรับทราบข่าวสารจากทางร้านค้านะคะ ก็กด Add Friend ไลน์ ของแม่ค้าเอาไว้ด้วยละกันนะคะ ไลน์ นี้ชื่อว่า Easy Vegan Dish ค่ะ การสั่งสินค้าทาง Facebook Fanpage แล้วก็ ไลน์ Official นะคะ ก็รองรับทั้งการโอนเงิน และก็การเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดสะดวกทางไหนก็สั่งซื้อตามช่องทางที่สะดวกได้เลยนะคะ ยังไงแม่ค้าก็ขอฝากสินค้าของแม่ค้าเอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ในวันนี้แม่ค้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย